เราต้องถ่ายสูตรมา
เราต้องไปตีบอสอ่ะเราต้องไปตี
เดี๋ยว
ไปทางไหนไปด้านไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งโจไม่รู้
ด่านต่อไปด่านต่อไป
นั่นเราไปทำไง
User joined your channel.
เอ้ยแต่จะเอาฝั่งไหน
User left your channel.
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ซ้ายใช่ป่ะโอเค
ซ้ายของพี่นะ
มันให้ลากไปตรงที่มีเงาใช่ป่ะ แล้วก็อยู่ในวงเวททุกคนแล้วก็ลุมทืบ
เราต้องไปซ้าย
โอเค
เฮ้ยหมาเป่ามันจะเราปิวว่าถ้าอยู่ในวงเวทอ่ะ
ไม่
ปิวไม่หรอ
ไม่ปิวไม่ปิว
ไม่ปิวเลย
พาราต้องโพวกดีๆอ่ะห้ามให้หมา
ไม่ใช่ว่าเบนต้องกด super armor ด้วยหรอ
พี่ขอแรงด้วยนะ
เอิร์ธบอกด้วยดิให้เดี๋ยวพี่ตาจะไปลากเป็นคนเดียว
ก็ให้เชฟมาขอดเผื่อมันหลุดไง
ฮะ
เฮ้ยลากคนเดียวเขาต้องลากคนเดียวเขาบอก
ลากคนเดียวพี่แต่พอหลุด
พี่ตาลากแล้วก็ชิวชาร์จวิ่งเลยอ่ะ
มันได้อยู่ได้อยู่มันจะ
ได้อยู่
ลากคนเดียว
ชิวชาร์จแล้ววิ่งเลย
โอเคนะ
บัฟก่อน
โอเคไปบัฟใหม่บัฟใหม่
บัฟ
พี่ตาปิด element ยัง
ปิดแล้ว
เขาบอกอะไรออกแล้วเป็นไง
ตายครับ
ตายครับตายครับ
ตายครับ
โจ้เราก็ได้นะ
โจจะลองไหม
โจอย่าลองเลยท้าตาย
เบนจะลองไหม
เฮ้ย
เทเลไปหาให้ไวเลย
มันยกตีนะ
เฮ้ยเหมือนมันยก
ตายนะฝั่งนะโอเค
เดี๋ยวดู
ตายนะใช้แล้วใช่ไหม
ซ้าย
เดี๋ยวเก็บอาวุธวิ่งแล้วนะ
ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ซ้ายเรานะซ้ายเรา
ซ้ายเราก็
ทางไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะบอกว่าเงาอยู่ตรงไหน
ซ้ายของหน้าจอ
เออมันจะบอกอยู่
ซ้ายเราก็ทางนู้น <laughs> ทางนู้น
นู่นมุมนู้นเลย
นู่น
นู่นเนี่ยนะเนี่ยเข้าไปในวง
ในนี้แหละ
เห็นแล้วนู่นใช่ไหม
มันอยู่ขวาไม่ใช่เหรอ
ทางไหนก็ได้นี่
เอาเฮ้ยเราไปไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหนไปมาทางนี้ทางนี้พี่ตาล่ายังอ่ะ
เฮ้ย
แล้ว
แล้วไงต่อให้หมาเข้าวงเวทเหรอ
เฮ้ยเราต้องไปนู้นดิ
เฮ้ยเราต้องอยู่หลังหมาเราอยู่หลังหมา
เอาเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราตีตูดหมาพูดง่าย
เฮ้ย
6,000
เฮ้ยพี่ตาพี่ตา
พี่ตาลากเข้าไป
เข้ามาแล้ว
เข้าในให้มันหาหน้าฝั่งนู้น
พี่ตามันหลุดมากระทืบผมมันกระทืบผมนี่
เฮ้ยจะปักเสาเดี๋ยว
โอ้โหแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เนี่ย
ปักเสาข้างในหมาเขาไม่ได้
ยิว
ปักเสาขังแม่งเลยเนี่ย
แล้วเราอยู่ในวงเวทได้ใช่ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
มันยังไม่หันหน้าเข้าอ่ะไม่อยากตีอ่ะ ต้องไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ให้ลาก
มันไล่ที่อยู่
โอ้ยเจ็บ
โอ้โห
ตายอยู่ไหนวะ
ไอ้มีฮิวด้วยเลย
เดี๋ยวปักตัวฮิวให้
ตีพี่ใหญ่เลย
เราตีฝั่งนี้เลย
ปักตัวฮิวให้แล้วนะ
เนี่ย
ได้แล้ว
มีตะกี้เลยนะ
อุ้ยเจ็บ
นั่นแหละพี่กำลังจะไปอยู่
อุ้ย
ไปต่อไปต่อ
แรงจังวะ
ไอแลนเดอร์ไปแล้วนะเว้ย
ไอ้แรงหมดแล้วไม่ใช่หรอ
ยัง เฮ้ย
ใครจะตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมมีอวตาร
ไม่เจ๊อ๋อเจ๊เปิดตา
ปักแล้วปักแล้ว
โอเคได้ที่เราได้ตำแหน่งแล้ว จัดหนักไปเลย
เต็มที่อยู่แล้วจ้าโอ้โหปิวเอา buff ดำก่อน
เอาฮิวเรียกนะ
buff ดำนี่ buff เรื่อยๆเลยนะ
อุ้ยหอเจ็บ
เรื่อยๆเรื่อย
เบาเลยอ่ะถ้าเกิดไม่อยู่ในวงอีแรงใช่ไหม
ไม่อยู่ในวงก็ตายอ่ะ
เพราะอันนี้โดนทีละร้อยอ่ะถ้าไม่อยู่
ถ้าโดนทีละ50
โน้ปักเสาขังหมาเลยอ่ะ
ก็โดนทุกบัฟเลยอ่ะ
ปักเสาขังหมา
ตอนนี้พยายาม
โอ้ยแรงหายเลยโอ้ย
เสียงแม่งดังได้ใจมากเลยเฮียเสียงเวลาตีเนี่ย
ขังหมาแล้วขังซ้ายอยู่ในนั้น
หมาไม่หันไปหาดีนะเอ้ยโดนอะไรเนี่ย
เออตายเออโดนอะไรเข้าไป
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย
โดนวงเวทมัน
เฮ้ยจะโดนอะไรบางอย่างนะ
มองไม่เห็นอะ
มันจะอยู่ตรงนี้น่ะ
มีชุบป่ะหรือว่าไม่ได้เอามา
ไม่มี
งอกเลย
ตายแล้วตายเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่ตะหมาหลุด
เฮ้ยไหนวะ
โอ้โหหลุดลงมา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เลือดหายพืช
แล้วกลับมาแล้ว
ด้วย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 
คือต้องรอให้หมา
เต็มแน่นอน ออกมาได้เต็มที่เลยเนี่ย
หมาออกมาเลือดหายหมดอ่ะ
ไม่ได้มองเลือดตัวเอง
เหี้ยเจ็บไหมเนี่ย
ก็ขนาด
โอ้โหปิว
หายไป40,000
ดีนะยังไม่
โอ้ย
เฮ้ยใกล้ตายแล้วนี่นะ
เอ้ยตาย
ไม่ต้องใจร้อนใจร้อน
โอ้ยปิว
เนี่ยโดนหลุมนี้ตายทีเดียวนะเว้ย
ต่อร้อนเรื่อย
โดนหลุมนรกอ่ะ
เบนอยู่นี่
อยู่หน้าหมาเลยอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ๆปกตินะ
หน้าค่าเลย
สายแท้งมันต้องอยู่อย่างเท่านี้ปั๊มด
ที่นักดูใครอ่ะที่ว่าไม่มีเทียสป่ะ
โจ
ำโจไม่มีทีเอสครับ
ฟ้าไม่มีทีเอส
พระตัวจริง
โอ้โหเจ็บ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 โอ้โหเซฟใครก็ได้ขอทีนึง
ทีนี้ไม่ตาย
ขอทีนึง
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ด่วนๆออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหเจ็บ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 
ปักเสาฮิว
อยู่แล้วต้มอะไร
ออกมาก่อนออกมาก่อน
โอ้โหสองอัน
ขอทีหนึ่ง
วงแล้ว
โรลลิ่งยัดหน้าแม่ง
ปี
เย้
เย้ เฮ้ย
เรา
ผ่านโดยที่ไม่มีเอิร์ธนะครับ
เมื่อกี้จังหวะเอิร์ธตายมันอยู่ใกล้พี่หรือเปล่าอยู่ใกล้พี่หรือว่าโดนอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้
ไม่
โดนวงเวท
น่าจะหลุดเข้าไปในวงอ่ะเมื่อกี้
ระเบิดนั้น
รัวๆ
เวทอันนั้นเห็นเขาบอกโดนทีเดียวตาย
ระเบิดม่วงๆที่พื้นอ่ะ
เมื่อกี้กูโดนวงเวท
อ๋อ
มันเป็นหลุมนรกเว้ย
เมื่อกี้ข้าก็โดน
ตะกี้หายไป1/3
ได้ถ่ายรูปหมา
เซฟโดนด้วยปะวงเวท
ผมถ่าย
ตอนมันโดดมาแบบเจ็บอ่ะ
ผมถ่ายตอนเหยียบขามันอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ก็เจ็บ
เราก็อดได้เกตของตีแล้วฮะเราอด
เมื่อกี้เจ็บชิบหายเลยโหวงเวท
พี่ไม่อดพี่ยัง
เหลือ 9,000
เดี๋ยวอธิบายโดยต่อไปเป็น
อันนี้มันเล่น
สุ่ม
มันสุ่ม
มันสุ่มระหว่าง
บอกให้หมดเลยบอกให้หมดเลย
บอกก่อนวัวเต้นมันมีวัวเต้นกับกิ้งก่า3ตัว
ค่อยๆพิมพ์ดีกว่าเดี๋ยวมันลืม
ไม่อยากได้กิ้งก่าเลยว่ะ
กิ้งก่ายากนะเห็นเขาบอกถ้าตีไม่แรงจริงโดน
เซฟมึงบ้าเปล่าเอาลงไปล่างมันมา
แรงมาก
มันต้องตีเลี้ยง
เอาเซฟ
ใช่
เฮ้ยเรารีบไปดีกว่ามันเดินมาแล้ว
กิ้งก่า
มันเดินมาแล้วน่ะรีบไปดีกว่า
อธิบายเดี๋ยว
เปล่าเห็นมันวิ่ง
มันเดินมาไปเถอะไปเถอะ
มันเดินมาเอง
ล็อกแล้ว
ต้องตีไหม
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
แล้วแต่สุดท้าย
ไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยบอกโจ้อยู่
พิมพ์ไป
พิมพ์เดินออกมาหน่อยก็ได้เดินออกมา
เรื่อยๆ
เดี๋ยวไปยิงเล่นกันไหมก่อน
เฮ้ยพิมพ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เดินมาก่อนเดินมาก่อนเดี๋ยวตาย
ทัด
เดินมาเลย
ไม่ต้องมาสนแล้วเข้ามาเข้ามา
ปล่อยมันเถอะ
โย
เอาไงดีวะ
อธิบายไป
อธิบายไปเดี๋ยวข้ายืนอยู่ข้างนอกข้าโดนไม่เป็นไรหรอก
บอกห้ามให้มันใช้นั่นน่ะเดี๋ยวดีวะ โอ้ถ้าโจอ่อนที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินเข้ามาแล้ว
ล็อกไว้แล้ว
มันแล้วถอยออกมาเดินถอยออกมาไกลๆถอยออกมาไกลๆทัดถอยมาไกล
ๆมาได้แล้วมาได้แล้ว มันเริ่มเดินมาเรื่อยๆแล้ว
ๆเข้าเลยเข้าเลยไม่ทันละเข้าเลย
เอาเลยเข้าเลย
ยังจะ
เดี๋ยวเจอวัวนะจบอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเร็วเร็วเร็วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
ทัดอะทัดอะ
เฮ้ยทัด
อยู่เนี่ย
ทัดไม่ได้เข้า
เฮ้ยงัว
วัว
อันนี้ตีเสา
เฮ้ยบอกโจ้ด้วยอย่าเหยียบวงเวท
อย่าเหยียบวงเวทกับตีเสา
ไอ้สีดำนี่ห้ามเหยียบใช่ไหม
ใช่ใช่วงเวทของบอสอย่า
ต้องพัง
แตกแล้วแตกแล้วแตก
เอาล่ะเรามาดูวิญญาณดีกว่า
ตีแต่เสาอย่างเดียว
เราจะมาดูการ
อุ้ยเชี่ยตกใจวัวเกิด
เฮ้ยวัวเกิดแล้ววัวเกิดแล้ว
เฮ้ย
วัวเกิดแล้วฆ่าเลยปะ
คนโอ้โหใครไปโดนอ่ะ
ไม่วัวเฉยๆไม่ใช่วัวนะ
ไม่ใช่วัววิ่ง
ไม่ใช่วัวที่มันปล่อยออกมา
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เฮ้ย
มีเสาตรงไหนวะ
เสามีเต็มเลย
มันมีเสาเล็กเสาใหญ่เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเซฟ
มาแล้ว โว้ว
หลบเอาหลบเอา
เหี้ยดอกละ6,000
เข้าวัวไว้
ล่วงไปแล้ว
เอ้าใครตายอ่ะ
โอ้ยหน้าตายไม่แตกแน่ดอกละ6,000อ่ะตัดไป3ดอกอ่ะ
โดนดอกละ
อุ้ยใครเข้า
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
โอ้ยดีนะพี่
มันวิ่งได้นะวิ่งหนีได้นะ
ตีเสาอยู่ตีเสาอยู่แป๊บนึงอุ้ยสตันโอ้
โห
ไปวัวแล้ว
User was moved to your channel.
ตายแล้ว
ตายแล้วโจโจโจโอ้เสาเต็มเลย
วัวอยู่ไหนวะ
เสาล้มละเหลืออีก
วัวก็จุก
เหลืออีกอัน
วัวออกมาแล้ว
ผมว่าตีโอ้ยเสาเดียวกับพี่ตาอยู่
ล่วงแล้ว
อุ้ยเจ็บว่ะ
ลงละสอง
User was moved out of your channel.
ดิบหายตู
เดี๋ยวนะพี่ตาลองโป๊มันหน่อยโป๊ได้ปะ
โอ้
ได้ไม่ได้
โดน
โอ้ได้
แล้วไอ้เสานี้มันจะทำไงวะเนี่ย
ไอ้วัวยาก
แล้วเสานี้มันจะตียังไงอะมันอยู่ข้างหน้าเสาเนี่ยโอ้
ไม่เป็นไรเบนเดี๋ยวมันก็วิ่งหนีไป
โอ้โหโอ้ยตาย
เว้ย
ตาย
เสาตียาก
แรงเลยเนี่ย
ไม่ได้ลุกเลยอ่ะ
วัวกระแทกพระนัทพระนัทครับพระนัท
ชิบหายอ่ะ
เป็นนอนอย่าง
พระนัทพระนัทอยู่ไหน
นี่ครับ
ผมจะวิ่งไปก่อนไฮแลนเดอร์ให้
เบน
เป็นโดน
เบนตาย
อันนี้คือไงเนี่ยให้ตีเสาให้หมด
ตีเสาให้หมดครับ
ใช่ตีเสาให้หมดแล้ววัวมันจะเปิด
มันต้องมีช่วงหนึ่งอะที่แบบต้องตีขนาดที่บอสมันยืนอยู่อะไรเพราะดูดิมันยืนอยู่ตรง
ไม่มันจะมีอยู่มันจะวิ่งว่อนไปทั่วเราต้องเล่นเกมให้
แล้ววงเวทแม่ง
ไม่ได้หรอกเหลือคนเดียวไงก็ไม่รอด
วงเวทไม่กว้างอ่ะ
เอาให้ไกลที่สุดพี่ตา
เหลือเสาอยู่1 2 2เสา
ตรงนี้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 
รอ
เหลืออีกเสาหนึ่งเสาหนึ่งเสาสุดท้ายแล้วตรงนี้
โอ้โห
เนี่ย
ตาแหลกตาแหลก
เอ๊ะ
ตาแหลก
ล่วง
สุดไปแล้ว
แล้ว
ไป
ยังไง
ไป
ยังไง
User in your channel timed out.
เฮ้ยวัวกระตุก
มันต้องจังหวะหลบไอ้วัวที่มันปล่อยออกมาให้พ้นน่ะ
คือพลาดตั้งแต่เซฟอะหันหลังให้วัว
ก็คือจะวิ่งไปที่เสาแม่งวิ่งมาหาเลยอะ
หันหลังให้วัว
ทำไมวัวมันเดินอย่างนั้น
วัวแหลกวัว moonwalk
วัวแหลก
แบบกึกกึกกึก
ป่าวัวตอนเต้น
วัว moonwalk
มันเท่
ตาหลุดเหรอ
ใช่ครับตาหลุด
ตาหลุดนะ
เอา moonwalk moonwalk
วัวมันขา วัวมันพุ่งเว้ยมันพุ่ง
ไม่เป็นไรถ่ายหน้าวัวไว้ก็ก่อนก็ได้
วงเวทขนาดนี้
วงเวทอย่างใหญ่อะ
โคตรกว้าง
นะวัวโอเคสถิติคิวเราฮะ
วัวครับสถิติใหม่ครับ
ตีเรา
ถ่ายรูปติดไว้เป็นเดียวเลย
แม่งกว้างแป๊บหนึ่งขอวัดระยะ
แล้วทำไงออกปะ
ก็
ออกทัดก็
เนี่ยถ้าปล่อยสเปก
ทัดกดออกเลย
ถ้าสเปกตั้มก็อยู่เนี่ย
แต่วงเวทมันอ่านว่าอะไรวะ